สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาเที่ยวบึงละหานนาในรอบเกือบสองเดือนนะคะ ที่ไม่ได้มา แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่า จะหน้าร้อนจะเข้าหน้าร้อน แต่ก็ยังไม่ร้อนนะคะ ก็อากาศหนาวอากาศเย็นก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บรรยากาศก็ดีนะคะ ก็เลยถือโอกาสนะคะ มารีวิวบึงละหานนานะคะ ตรงบางมุมนะคะของบึงนะคะให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะได้รับชมนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ วันนี้ว่างค่ะ ไม่ได้ไปถ่ายหมอลำหรือว่าคลิปรถแห่ทางไหนนะคะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ บ้านนอกบ้านนานะคะ อันนี้ก็บรรยากาศตอนเย็นแล้วนะคะ ก็น่าจะประมาณ หกโมงโดยประมาณได้นะคะ นี่ค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะคะ ช่วงตอน เย็นๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ตอนเย็น ในกล้องก็อาจจะไม่สวยเท่าของจริงนะคะ เพราะว่า <laughs> โทรศัพท์เราเพียงแค่เครื่องละไม่กี่บาทเองนะคะ ก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ทุกคนได้รับชมนะคะ ว่าบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเราเนี้ยบรรยากาศแบบว่าสวยแล้วก็ สูดอากาศหายใจได้แบบว่า บริสุทธิ์แล้วก็ สดชื่นมากค่ะ เดี๋ยวตอนเช้าถ้าเกิดยังไงมีเวลานะคะ จะมารีวิวนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นให้ได้รับชมนะคะ นี่ค่ะอยากจะให้ เอฟ ซี ทุกคนได้รับชมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันว่างๆอีกวันหนึ่งนะคะ ของทัดดาวนะคะ แล้วก็มี คนหาปลานะคะกำลังพายเรือเข้าฝั่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็บรรยากาศก็ตอนเย็นแล้วนะคะ ก็ค่ำแล้ว คนที่หาปลานะคะ ก็เป็นละแวกใกล้เคียง แถวนี้นะคะ ในหนองนี้ปลาเยอะมากนะคะ ปลาน้ำจืดนะคะ มีหลากหลายชนิด เนื้อปลาหวานอร่อยนะคะ นกก็เยอะนะคะ นี่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าแล้ง แต่น้ำในบึงของเราก็ยังเยอะนะคะ เพื่อที่จะ ใช้ อุปโภคนะคะ อุปโภคบริโภคนะคะ ในการทำเกษตรหรือว่าในการ ใช้ในการทำ เป็น นาปรังนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ ส่วนบริเวณรอบบึงนะคะ ก็จะเป็นถนนลาดยางนะคะ ก็เหมาะแก่การมาออกกำลังกายหรือว่ามาทำกิจกรรมนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนได้ลองมาเที่ยวชมดูนะคะ ที่บึงละหานนานะคะ อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ระยะทางรอบบึงรวมระยะทาง สิบสอง กิโลเมตรนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาเที่ยวได้นะคะ ช่วงเช้าก็ดีนะคะ หรือว่าช่วงประมาณช่วงเย็นๆนะคะ ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ อากาศจะดีมากแล้วก็สวยมากเลยค่ะ แต่สำหรับค่ำนี้นะคะ ทัดดาวก็ฝาก ภาพบรรยากาศช่วงเย็นๆของ วันนี้นะคะ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวอินดี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ